สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้งาน Pulse Oximeter หรือว่าเครื่องวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดของ Yimi Life นำเข้าโดย Skinusloc ค่ะ เครื่องนี้นะคะจะสามารถวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดหรือว่า SpO2 ได้ นอกจากนี้นะคะมีความพิเศษก็คือสามารถวัดค่า PI ได้ด้วยค่ะ ค่า PI คืออะไร เดี๋ยวในคลิปจะมีบอกนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเลื่อนไปที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมี QR code ไว้ให้นะคะ
ก่อนอื่นเลยดูในกล่องกันนะคะ
ก็ก่อนใช้งานนะคะ ก็เช็คก่อนว่าใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว ถ่าน 3A นะคะจำนวน 2 ก้อนค่ะ หลังจากนั้นเปิดเครื่องค่ะ จะเปิดเครื่องก่อนหรือว่าจะใส่นิ้วเข้าไปก่อนแล้วค่อยเปิดเครื่องก็ได้นะคะ ต้องใส่นิ้วเข้าไปให้สุดนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่ะ จะสังเกตเห็นว่าค่าเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็แนะนำว่ารอให้กราฟชีพจรคงที่สม่ำเสมอ ก็ให้อ่านค่าได้นะคะ ค่าแรกนะคะตัว SpO2 ค่ะ ก็คือค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดค่ะ ปกติก็จะอยู่ที่ 95-100% นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ ค่า PI ก็เหมือนที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าตัวนี้สามารถวัดค่า PI ได้ด้วย ค่า PI นะคะก็คือค่าการไหลเวียนของเลือดที่มาเลี้ยงตรงบริเวณนั้นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวบอกว่าค่า SpO2 ที่เราอ่านเนี่ยน่าเชื่อถือได้หรือไม่นะคะ โดยปกติแล้วค่าก็จะอยู่ที่ 0.075 ถึง 20% นะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ pulse rate นะคะ หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าชีพจร คนปกติก็จะอยู่ที่ 60-100 ครั้งต่อนาทีค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าหน้าจอกันนะคะ กดเปิดนะคะเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปแบบของหน้าจอก็กดสั้นๆ 1 ทีค่ะ หน้าจอก็จะแสดงผลต่างรูปแบบกันไปนะคะ การตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ ก็กดค้างไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ Alarm ค่ะ ก็จะเป็นตัวให้มีการแจ้งเตือนเมื่อค่าที่เราวัดได้เนี่ยสูงหรือว่าต่ำกว่ากำหนดนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ Beep ก็คือเสียงเต้นตามชีพจรตอนที่เราวัดค่ะ ส่วนตัวที่3นะคะ Demo ค่ะ ก็คือการตั้งค่าให้หน้าจอเนี่ยมันค้างไว้เหมือนตอนที่เราวัดครั้งสุดท้ายค่ะ โดยที่หน้าจอไม่ปิดนะคะ แนะนำว่าให้ปิดเอาไว้ค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองแบตนะคะ ส่วน Restore ก็คือเป็นการตั้งค่าตามต้นแบบโรงงานที่มาค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ Brightness ก็คือตั้งค่าความสว่างค่ะ ก็จะตั้งค่าได้ละระดับค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนค่าก็คือให้ดอกจันนะคะ เลื่อนลงมาตามค่าที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็กดค้างไว้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนค่าละค่ะ ถ้าเราต้องการออกจากหน้าจอก็มาที่ exit แล้วกดค้างไว้นะคะ อันที่2ก็ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ กดค้างไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ อันแรกนะคะ SpO2 Alarm High นะคะ แนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ 100 นะคะ ก็คือสูงสุดที่เราจะวัดได้ค่ะ ส่วนค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนที่ต่ำสุดแนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ 95 นะคะ ก็จะเป็นค่าต่ำสุดของคนปกติทั่วไปค่ะ ส่วนชีพจรนะคะ สูงสุดก็แนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ 100 นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการปรับตัวเลขลง เราก็ต้องมาเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกนะคะ เป็นเครื่องหมายลบก่อน แล้วก็กลับไปที่ค่านั้นค่ะ แล้วก็กดค้างไว้นะคะ ค่าก็จะค่อยๆเปลี่ยนลงนะคะ ถ้าเราต้องการให้ค่าเพิ่มขึ้น เราก็ไปเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็กลับมาที่ค่านี้ แล้วก็กดเปลี่ยนค่าได้เลยค่ะ ส่วนชีพจรต่ำสุดนะคะ หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจต่ำสุดเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ประมาณ 60 นะคะ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ exit ได้เลยค่ะ พอเราไม่ได้ใช้งานสักพักหนึ่งนะคะ หน้าจอก็จะปิดโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดปิดเลยค่ะ ทีนี้นะคะจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องนะคะ โดยการกราฟชัดเจนดีนะคะ อ่านค่าได้นะคะ เปรียบเทียบกันค่ะ ถ้าเราใส่ดินสอเข้าไปนะคะ โอเค ประสิทธิภาพนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม QR code ด้านท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ